This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง อี พี นี้จะมีความวันเด็กหน่อยๆเนาะเออเดี๋ยวถึงวันเด็กจริงๆ น่าจะมีการโดน rebroadcast อีกรอบแง่เลยนะครับเนี่ยอ่ะคำถามที่ผู้ใหญ่ชอบถามเด็กแล้วแบบ ส่วนตัวเนี่ยผมได้ยินทีไรก็คิดทุกทีเลยว่า เด็กมันจะไปรู้ได้ไงวะนะฮะคือกว่าอย่างผมเนี่ยกว่าจะรู้ว่าอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรจริง ๆ ก็นู้นเข้ามหาลัยไปแล้วนะฮะคือพอโดนถามเยอะๆเด็กมันก็จะพูดออกมาแต่อาชีพที่แบบเท่าที่รู้ศัพท์แม่ครูตำรวจหมออะไรอย่างงี้นะฮะคือไม่น่าจะมีเด็กคนไหนสามารถบอกได้ว่าหนูอยากจะเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อมครับอะไรอย่างเงี้ย คำว่าสิ่งแวดล้อมยังไม่รู้จักเลยมั้งนะครับเอางี้คำว่าสิ่งแปลว่าอะไรมันอาจจะยังแปลไม่ออกเลยหรือเปล่านะฮะ อ่ะแต่ก็ช่างเถอะนะวันนี้เรามาว่าด้วยเรื่องนี้กันดีกว่านะครับคือมีคนเสนอมาฮะว่าให้คุยเรื่องศัพท์อาชีพหน่อยนะครับซึ่งเออก็น่าสนใจนะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดเป็นอาชีพทั่วไปมันไม่น่าจะยากเกิน Google เนอะนะครับเพราะฉะนั้นมาดูนี่ดีกว่าผมไปเจอมานะครับจากเว็บที่ชื่อว่า trade schools dot net นะครับบทความชื่อว่า Best Careers for the Future fifty-one Jobs for twenty twenty and Way Beyond ห้าสิบเอ็ด อาชีพแห่งอนาคตตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ยาวไปยันยุคสมัยของโดราเอมอนนู้นเลยนะครับโดราเอมอนนี่เกิดปี สองหนึ่งหนึ่งสอง นะฮะซึ่งนับจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ถึงร้อยปีแล้วนะนะครับประมาณ เก้าสิบสาม ปีเท่านั้นเองคือพี่บิ๊กบุญตอนนั้นตายไปแล้วแน่นอนนะครับมั่นใจเลยนะครับคืออาจจะไปเกิดใหม่มาแล้วด้วยซ้ำไปนะแต่เด็กสมัยนี้ Gen Z หรือว่ายุคหลัง Gen Z ซึ่งอุบอิบนะครับว่าพอลองไปค้นดูพบว่าเขาเสนอกันว่าจะเรียกว่า Generation Alpha นะครับคือเด็กที่เกิดช่วงหลังปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยนะ ไม่แน่นะฮะถ้าวิวัฒนาการทางการแพทย์มันเจริญมากๆแล้วเจริญเร็วแบบอัตราแบบนี้เนี่ย อาจจะอยู่ได้เกินร้อยปีนะดีไม่ดีนะครับมนุษยชาติในอนาคตคือจะได้ฉลองวันเกิดโดราเอมอนกันจริงๆนะครับ มาดูกันฮะว่าอาชีพการงานในอนาคตน่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเขา list เอาไว้ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด job ด้วยกันแต่ว่าผมขอเลือกมาสัก สิบห้า ก็แล้วกันนะฮะใครสนใจอยากอ่านตัวเต็มเอาชื่อบทความไป search นะครับย้ำอีกทีหนึ่ง Best Careers for the Future fifty-one Jobs for twenty twenty and Way Beyond หนึ่งกับสองมาด้วยกันเลยครับ Solar Energy Technician กับ Wind Energy Technician นะครับคือช่างเทคนิคพลังงานแสงอาทิตย์กับช่างเทคนิคพลังงานลมนะครับสองพลังงานที่เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นแหล่งพลังงานหลักของมนุษยชาติในอนาคตคนที่ทำงานในสาขานี้แน่นอนว่าย่อมเป็นที่ต้องการนะครับ อาชีพที่ สาม คือ nurse พยาบาลเขาบอกว่าจะมีบทบาทสำคัญมากๆในอนาคตยิ่งกว่าหมอนะครับเขาบอกว่าหมอเนี่ยน่าจะขาดแคลนนะครับแล้วก็ยังไงก็ไม่มีวันจะเพียงพอต่อความต้องการอยู่แล้วในขณะที่พยาบาลครับไม่ต้องเรียนหนักไม่ต้องเรียนโหดเท่าหมอนะครับแต่จบมาแล้วมีความสำคัญสุดๆโดยเฉพาะในสังคมผู้สูงอายุนะครับซึ่งโลกเรากำลังจะเป็นนะครับ มาพร้อมกับอาชีพที่สี่เลย physical therapist physical therapist คำว่า aging society น่าจะเป็น keyword ของอนาคตไปอีกนานเลยนะครับเพราะฉะนั้นนักกายภาพบำบัดนี่งานชุกแน่นอนนะครับ อีกหนึ่ง keyword ของโลกอนาคตซึ่งเอาจริงๆปัจจุบันก็เริ่มแล้วนะฮะสำคัญมากๆในเรื่องของ Data ครับเพราะฉะนั้นสามอาชีพนี้ที่เกี่ยวข้องไม่น่าจะตกงานง่ายนะและถ้าเก่งๆเนี่ยโอ้สงสัยรวยไม่รู้เรื่องเลยนะครับนั่นก็คือ Data Engineer Data Scientist แล้วก็ Data Analyst คำว่า Analyst ก็คือนักวิเคราะห์นะครับเป็นสามงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์จากข้อมูลในการทำทุกอย่างการผลิตการขายการบริการคือข้อมูลเนี่ยเอาจริงๆใครๆก็เก็บได้เนาะแต่เก็บแล้วเอามาใช้ยังไงต่อเนี่ยสินะครับสามคนนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยครับ ต่อไปคือ Digital Rehab Counselor ครับคำว่า Counselor น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วก็คือที่ปรึกษานะครับคำว่า Digital รู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะแต่ทีนี้ Rehab แปลว่าอะไรนะครับ R E H A B Rehab ย่อมาจากคำเต็มว่า rehabilitation rehabilitation แปลว่า the process of helping someone to stop taking drugs or alcohol หรือว่า the process of returning to a healthy and good way of life ก็คือใครเสพติดเทคโนโลยีมากๆต้องทำการ detox นะครับต้องล้างพิษกันหน่อยโดยเข้ากระบวนการบำบัดให้หายเสพติดนะครับนั่นก็คือ Digital Rehab ครับคนที่จะช่วยดูแลเป็นที่ปรึกษาให้กับเราก็คือ Digital Rehab Counselor นั่นเองอันนี้อย่าประมาทนะฮะหลายๆคนตอนนี้ก็เริ่มเสพติดแล้วและในอนาคตคิดดูสิว่าถ้าเกิดทุกอย่างดีขึ้นสะดวกขึ้นอาจจะเพิ่มช่องทางเพิ่มแพลตฟอร์มมากขึ้นเราจะเสพติดหนักกันไปอีกได้สักแค่ไหนนะฮะ ต่อมาฮะอันนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะเลยนั่นก็คือ blockchain developer blockchain developer Digital Cryptocurrency ต่างๆ Bitcoin ต่างๆทุกวันนี้อาจจะยังงงกันอยู่ว่าคืออะไรนะครับโฆษณาแฝงนิดนึงนะฮะใครอยากเข้าใจเรื่องนี้ภายในเวลาสามสิบห้านาทีฟัง episode ที่สามสิบห้าของรายการ The Money Case by The Money Coach Podcast ได้เลยนะครับอ่ะบุคลากรในวงการนี้คิดว่าน่าจะเป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Blockchain เกี่ยวกับ Cryptocurrency ต่างๆนะครับ นักบินโดรนก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ a drone pilot or dispatcher คำว่า dispatcher ก็มาจาก dispatch นะครับ D I S P A T C H dispatch แปลว่าจ่ายงานแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติงานนะครับคำว่า dispatcher ก็อาจจะหมายถึงพนักงานวางแผนเส้นทางการบินของโดรนนะครับเป็นคนที่กำกับดูแล traffic ของโดรนนั่นเอง จะส่งโดรนไปที่ไหนยังไงคือหน้าที่ของคนคนนี้นะครับอย่างที่เราเห็นว่าโดรนนี่เป็นสิ่งที่ common ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะจากที่เคยเป็นของเล่นคนรวยตอนนี้เริ่มกลายเป็นสิ่งที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายแล้วก็ประโยชน์ก็หลากหลายขึ้นทุกวันนะครับใครสนใจงานบินโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนะฮะคือเครื่องตกยังไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนนั้นก็เริ่มหัดบินโดรนไว้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับ อีกสอง job นี้ก็น่าสนใจนะฮะ Smart Building Technician กับ ทรี ดี Printing Technician เทคโนโลยีการก่อสร้างแล้วก็ผลิตข้าวของกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าด้วยวิทยาการใหม่ๆนะครับผมเคยเห็นคลิปสร้างบ้านด้วยการปริ้นทุกสิ่งจาก ทรี ดี Printer โอ้โห คือปริ้นง่ายประกอบง่ายอย่างกับเฟอร์นิเจอร์อีเกียเลยนะฮะเอาจริงคือหลักการมันง่ายนะแต่มันต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่ operate มันอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องมี technician ในการ maintain ดูแลรักษาอุปกรณ์พวกนี้นะครับถ้าคุณเป็นคนที่สามารถช่วยให้คนได้บ้านหนึ่งหลัง ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยโอ้ มันจะเจ๋งแค่ไหนใช่ไหมฮะอีกหน่อยเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้ verb to build a house แล้วนะเราอาจจะพูดว่า to print a house นะครับในคลิปที่ผมดูเนี่ยมันเป็นเรื่องขององค์กรการกุศลเรื่องที่อยู่อาศัยกับบริษัทเทคโนโลยีสร้างบ้านเขาจับมือกันนะครับไปช่วยผู้ไร้บ้านในเอลซัลวาดอร์เขาพูดมาประโยคหนึ่งน่าทึ่งมากเขาบอกว่า we're gonna be printing an entire village for people that don't have homes คือเราวางแผนว่าเราจะปริ้นบ้านหนึ่งหมู่บ้านเลยนะครับเพื่อให้คนที่ไร้บ้านไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ อาชีพที่สิบสามฮะเป็น personal privacy advisor personal privacy advisor เฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลยนะคือเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาหนึ่งก็คือคือไม่ต้องรออนาคตด้วยนะครับปปัจจุบันนี้ก็เป็นกันแล้วนั่นก็คือความสามารถของเราในการ maintain privacy คือดูแลรักษาความเป็นส่วนตัวยิ่งอีกหน่อยถ้าเกิดมันมีอะไรล้ำๆแบบ facial recognition นะครับคือเดินไปตามถนนก็มีกล้องคอยจับรู้หมดเลยว่าเราเป็นใครเราไปอยู่ที่ไหนเราไปเจอใครเราทำอะไรโอ้ยตายตายตายความลับไม่มีแล้วในโลกอย่างแท้จริงนะครับเขาก็เลยบอกว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีผู้เชี่ยวชาญสักคนที่สามารถช่วยเราเก็บ privacy ให้มันเป็นที่เป็นทางได้นะครับไม่ใช่ใครเห็นหน้าก็รู้หมดเลยไปถึงชื่อหมาที่บ้านกรุ๊ปเลือดเกรดสมัยเรียนประถมอะไรอย่างนี้ ผมขอจ้างคนหนึ่งละนะฮะใครจะยึดอาชีพนี้ทิ้งเมลไว้นะฮะเดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะฮะ อาชีพต่อไปนี้ก็น่าจะฮิตนะครับ Robotic Service Technician Robotics Service Technician มันอาจจะมีสักวันที่ทุกบ้านมีหุ่นยนต์เหมือนกับที่ทุกวันนี้ทุกบ้านมีแอร์นะฮะเราเรียกพี่ช่างแอร์ในตำนานมาล้างแอร์เป็นประจำฉันใด เราก็อาจจะต้องเรียกพี่ช่างหุ่นยนต์มา maintain หุ่นยนต์ของเราเป็นประจำฉันนั้นด้วยนะครับเออันนี้น่าสนใจนะครับ อาชีพต่อไปนะฮะอาชีพที่ สิบห้า Urban Agriculture Specialist Urban Agriculture Specialist คำว่า urban ก็คือเกี่ยวข้องกับในเมืองนะครับ agriculture ก็คือการเกษตร specialist คือผู้เชี่ยวชาญนะครับ อีกหน่อยเราอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องการปลูกผักกินเอง หนึ่ง ที่ดินน้อยลงทุกวัน อาจจะไม่มีที่ที่แบบให้ปลูกผัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดที่ดินในการปลูกน้อย ราคาอาจจะสูงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับ อาจจะต้องเข้มข้นหนักขึ้นเพราะว่าความต้องการมากขึ้นนะครับ แมลงในโลกนี้อาจจะมากขึ้น แล้วก็ฆ่ายากขึ้นก็ได้ในโลกนี้ใครจะไปรู้นะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกผักกินเองนี่อาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำนะทุกบ้านอาจจะต้องทำคืออาจจะต้องจริงจังในระดับที่ความไฮโดรโปนิกส์ต้องมา vertical farming ต้องมา คือการทำสวนทำไร่แบบไม่ใช้ดิน หรือว่าการทำสวนครัวแนวตั้งนะครับ แต่ละบ้านอาจจะต้องทำกัน เราก็ต้องโทรเรียกพี่คนนี้มาช่วยให้คำปรึกษานะครับ เช่นกันครับ ทิ้งเบอร์ไว้เลย เดี๋ยวผมติดต่อไปนะฮะอ่ะบทความมีแถมท้ายนิดนึงนะครับ นั่นก็คือ jobs that don't exist quite yet but probably will อาชีพการงานที่ตอนนี้ยังไม่มีหรอกแต่ว่าอนาคตไม่แน่นะครับ เขาลองทำนายไว้นะครับ หยิบมาฝากบางส่วนนะครับ หนึ่ง personal education guide personal education guide การศึกษาอีกหน่อยน่าจะไม่ mass เท่าทุกวันนี้แล้วนะครับ มันจะกลายเป็นเรื่อง personal ถูก tailor made นะครับ ก็คือออกแบบให้เหมาะสมกับแต่ละคน เพราะฉะนั้น personal education guides ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นโค้ชเป็น counselor นะครับ คือช่วยเราดูทำความรู้จักเราก่อนนะครับ แล้วก็ช่วยเราดูช่วยเราประกอบหลักสูตรว่า โอเค ถ้าเกิดเป็นน้องน้องต้องเรียนแบบนี้นะฮะนะฮะ ประกอบกันไปเลยตั้งแต่หลักสูตรอนุบาล หลักสูตรประถมมัธยม มหาวิทยาลัยต่างๆ หรือในอนาคตดีไม่ดีอาจจะไม่ใช่step นี้แล้วก็ได้นะนะครับ คือเป็นเรียกว่าเป็นครูแนะแนวขั้นสุดเลยนะครับ คือของแบบนี้มันอาจจะต้อง customize กันแล้วนะครับ เหมือนกับที่เรา customize ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในวันนี้ให้เหมาะกับเราเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แบบผลิตออกมาเป็น mass product ตั้งแต่อาหารตั้งแต่การออกกำลังกาย ไปจนถึงไทม์ไลน์โซเชียลมีเดียวิธีการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ มาเสพ การศึกษาก็อาจจะต้อง customize หรือว่า tailor made แบบนี้เหมือนกันนะครับ อาชีพที่ สอง ที่ตอนนี้ยังไม่มีอนาคตอาจจะต้องมีแล้วก็คือ custom body part manufacturer Custom body part manufacturer Custom ก็คือออกแบบให้เหมาะสมกับแต่ละคนนะครับ Body part ก็คืออวัยวะต่างๆของร่างกาย Manufacturer ก็คือผู้ผลิตนะครับ อันนี้คือวาดภาพศัลยกรรมเกาหลีขั้นสุดนะครับ คือนอกจากเรื่องความสวยความงาม สมมติการใช้งานเสื่อมไปนี่ก็เปลี่ยนอะไหล่ใหม่ใส่ได้นะครับ โลกอนาคตแล้ว ใช้เซลล์ของเราเป็นต้นแบบแล้วก็ ทรี ดี Print ตับไตไส้อ่อนเส้งจี้เอาอะไรได้หมดนะครับ ปริ้นออกมาแล้วก็เปลี่ยนถ่ายใส่เข้าไปในตัวเราได้เลยนะครับโอ้อันนี้ฟังดูไซไฟมาก แต่ใครจะไปรู้หลายอย่างที่เคยเป็นไซไฟทุกวันนี้เป็นเรื่องจริงไปแล้วนะครับ อาชีพที่สามนะฮะ pharmaceutical artisan pharmaceutical artisan pharmaceutical ก็คืออะไรที่มันเกี่ยวกับ pharmacy นะครับ ส่วนคำว่า artisan art แล้วก็เติมอีสานลงไปนะครับ A R T I S A N artisan แปลว่าช่างศิลป์ช่างฝีมือนะครับ สรุปก็คือเป็นหมอยาแบบดีไซเนอร์นะครับ ออกแบบการใช้ยาให้เหมาะสมกับแต่ละคน รักษาตรงจุดสุดๆนะครับ อันนี้เขาจะดูไปถึง genetic ดูไปถึง medical history ของเราเลยนะครับ อาชีพที่สี่ที่ปัจจุบันไม่มีอนาคตอาจจะมีก็คือ end of life manager ก็คือเป็นผู้จัดการดูแลเรื่องขั้นตอนในการจบชีวิตของเรานะครับ เรื่องสิทธิ์ในการจบชีวิต สิทธิ์ในการที่จะตายด้วยทางเลือกด้วยน้ำมือของเราเอง ตอนนี้ก็เป็นที่พูดถึงเยอะ มันคือคำว่าการุญยฆาตนะครับ euthanasia euthanasia E U T H A N A S I A นะครับ euthanasia ก็คือการุญยฆาตนะครับ หรือว่าการเลือกจบวาระสุดท้ายของชีวิตด้วยการช่วยเหลือทางการแพทย์ อย่างที่เขาเรียกว่า พี เอ เอส นะครับ Physician Assisted Suicide Physician Assisted Suicide อันนี้เป็นประเด็นที่ยังถกกันไม่จบ แล้วก็ยังคงต้องถกกันไปอีกนานนะครับ แต่ว่าในหลายประเทศสิ่งนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วนะครับ มองไปอีกหลายๆสิบปีข้างหน้ามันอาจจะเป็นเรื่องที่สังคมทั่วไปยอมรับกันได้มากขึ้นนะครับ อาจจะเริ่มกลายเป็นวงการที่มีบุคลากรมืออาชีพมากขึ้นมากขึ้นก็เป็นได้ ทั้งในแง่ของการแพทย์ หรือทั้งในแง่ของการไม่แพทย์นะครับ เช่นสมมติเรามองว่าถ้ามันมี wedding planner ได้ มันก็อาจจะมี end of life planner ได้เหมือนกันถูกไหมเออเขาคนนี้ก็อาจจะเป็นคนช่วยเราจัดการทุกสิ่งอย่าง ให้จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีห่วงนะครับ แล้วก็เป็นการ make sure ว่าโอเค ทุกอย่างเรียบร้อยละไปได้แล้วนะครับ จะมีพิธีไหมใหญ่หรือเล็ก จะไปเงียบๆ จะไปแบบโอ้โห เป็นการ celebration อย่างใหญ่โต อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าจัดให้ได้หมดนะครับ สุดท้ายฮะ อันนี้แลดูไซไฟมากๆ แต่ว่าอย่างที่บอกใครจะไปรู้นะฮะ Android Relationship Counselor ครับ สิ่งที่เห็นในหนังเรื่อง Her เนี่ยอาจจะเป็นจริงขึ้นมาสักวันนะครับ เมื่อมนุษย์ที่เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มมีความสัมพันธ์กับปัญญาประดิษฐ์หรือว่าหุ่นยนต์นะครับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นใน relationship แบบนี้อาจจะเป็นชุดปัญหาแบบใหม่เอี่ยม เป็นปัญหาที่ไม่สามารถใช้วิธีการและมุมมองเก่าๆแก้ได้นะครับ พี่อ้อยพี่ฉอดนี่อาจจะมึนไปเลยนะครับ สู้ไม่ได้จริงๆ มันอาจจะเป็นศาสตร์ใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้นะนะความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับปัญญาประดิษฐ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญที่ศึกษามาโดยตรง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างคนกับหุ่นยนต์ขึ้นมาจริงๆก็ได้นะครับ วันนี้มีมาฝากกันทั้งหมด เก้า คำนะครับ มาทวนกันอีกรอบหนึ่งพร้อมๆกับออกเสียงไปด้วยนะครับ Analyst Analyst นักวิเคราะห์ Counselor Counselor ที่ปรึกษา Rehab Rehab การบำบัดอาการเสพติด Dispatch Dispatch จ่ายงานและส่งเจ้าหน้าที่ออกไปปฏิบัติงาน Vertical farming Vertical farming การทำสวนแนวตั้ง Tailor made Tailor made ออกแบบให้เหมาะกับแต่ละคน Artisan Artisan ช่างศิลป์ช่างฝีมือ Euthanasia Euthanasia การุณยฆาต Physician assisted suicide Physician assisted suicide การเลือกจบชีวิตของตนด้วยการช่วยเหลือทางการแพทย์ และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบสี่ คำและสำนวนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคำนี้ดีพอดแคสต์ประจำวันนี้ครับ episode ใหม่ของเรา publish ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ the standard dot co ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ YouTube และ Spotify นะครับ ฝาก subscribe ฝาก follow ฝากชอบฝากแชร์ด้วยนะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปแล้วครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.